ขึ้น เทือกเขาภูพานนะครับ
แล้วซื้อผักเขาก็ยังเดินเลือกไปเห็นบอก
นี่ก็คือโค้งปิ้งงูนะครับ
อันไหนพุนพลุนพุนรถเลย
เลื้อยเหมือนงูเลยนะครับ
เฮ็ดบ่ได้ยาย
จะเข้าเทือกเขาภูพานแล้วนะครับ
ไปเห็นอยู่ตลาดกำน้อยๆสลับใบสัน
โค้งปิ้งงูนะครับเนี่ย
เออ พอแล้วไอ้นี่
พัฒนาตลาดบ่อนเฮาลงว่างั้น
ถนนโค้งเหมือนงูเลื้อยเลยนะครับ
บ้านโพนล่ะก็ว่าเนาะ
นี่แล้วขึ้นจ้างูแล้วนี่
ดึง ครับ
อุ้ยวางนี่คือร่มรื่นดีแต่ว่า
ต้นไม้เด้
นี่ก็คือ
โอ้พุ่นน่ะ
โค้งปิ้งงูจริงๆแหละครับ
อันนี้กำแพงก็อยู่
มันขึ้นผู้อะไรคือภูพานนี่
เดี๋ยวเขาก็ออกหมดอ่ะดิ นั่นเขาก่อไอ้นั่นขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็จะ
เขาจะให้แปลงเขาลื้อออกใหม่เมื่อเต็มอ่ะนะ
ออกจาก สกลนครแล้วนะครับ
นี่
ตอนนี้ออกจากตัวเมืองมา
เขตมันเข้านะ
แล้วสักพักหนึ่งนะครับ
อุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ
ร่มเย็นแล้วต้นไม้เยอะ แต่ว่าฝนดีไงมะลิ
เนาะ
อีหลีฝนดี
เหมือนโค้งเหมือนงูไหมครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ
อุ้ยป่าใหม่เนาะ
นั่นแหละ เดินเหลียวไปมีแตะป่าเป็นแต่เห็ดเกิดดีเนาะ เข้าไปในฝุ่นฝุ่นกิโลอู้มีแต่ป่า
พระตำหนักภูพานมันมาผิดทางบ้างนี่
นั่น มีแต่ป่าทั้งนั้น
ลงใส่แล้ว
นั่นฝั่งนี้คือกัน
สงสัยไปเส้นเต่างอยแล้ววะ
ทางคดเคี้ยวระวังหน่อยนะครับ ถ้าขับมาเส้นเนี้ย ถนนสายนี้นะครับ
เดินลอยเขาจะขยายเขตเขาปักไอ้นั่นไว้
เนี่ยครับทางโค้ง
อ่านป้ายอ่านป้ายมีน้ำตกไหม
โอ้ทางโค้งครับเหมือน่งูเลยนะครับ
ค อยๆไป
เขาก็เลยเรียกชื่อว่าโค้งปิ้งงูนั่นเอง
ไป เลื้อยไปโหลด
นี่ไงพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
หนทาง
เนี่ยครับ ถึงนี่ยังครับเนี่ย
นี่พระตำหนักภูพาน
ทางไม่ดีก็ต้องค่อยๆ
นี่ครับพระ ป้ายบอกนะครับ พระตำหนักภูพาน
ตำหนักภูพานราชนิเวศ
นี่
พระตำหนักภูพานราชนิเวศอยู่ฝั่งขวามือนะครับ
เขาเขียนติดไว้หมด โอ้ทางเข้ามา
โอ้ทางโค้ง
ปิ้งงูบ่ปิ้งงูบ่นี่
นั่นเนาะ
โค้งปิ้งงูจริงๆครับผม โค้งไปโค้งมาครับ เหมือนกับ งูเลื้อยเลยนะครับ
โอ้ก็เที่ยวเข้ามาเยอะอยู่ด้วยนี่เนาะแสดงว่า
มีแต่โขงกับโขงเนาะ
โค้งหมดแล้วแนวสัตว์ป่าสัตว์ดงมาเด้
นี่ก็คือโค้งปิ้งงูนะครับ โอ้เวลาขับรถเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับ มันหลายโค้งมากนะครับ ตอน
ปิ้งงูไหมทีนี้ปิ้งงูยัง
โอ้ยมีแต่ป่า
<laughs> ปิ้งแล้วครับ
โอ้ย
เป็นแต่เห็ดเนาะอีหลีได้ไปลีเนาะ
บอกเลยว่า เหมือนงูมากนะครับ
ป่า
โอ้
เพื่อนๆ
ย
เหมือนงูมากๆเลย
เขาก็จะไม่มีคนหาคือว่าเนาะนะไกลบ้านคนเนาะ
ถนนหายากนะครับโค้งปิ้งงูเนี่ย
คันมีเห็ดเขาก็มาคือกัน
ว่า
เหมารถกันพู้นแหล้วมา
พูดนั้นบอกของฝากตา
พู้นน่ะ บ่แม่นลำเทียน เขาบ่ให้ตัดไม้เดะนี่เนาะ
เออ เออ
เขาอนุรักษ์
นี่แล้วฝนมันจังดีไง
โค้งปิ้งงูไหม โอ้มีแต่โค้งเว้ย
ฝนก็จะว่าว่า
ทางโค้งเยอะเลยครับ
เออก็โค้งยังวะ
อยู่หรอก ค่อยๆเอาค่อยๆคลานเอา
ทางโค้งเยอะมากนะครับ สมชื่อเลย โค้งปิ้งงู
บ่ได้รีบได้ร้อนตัวนอกไปเรามา
โอ้ยอุ้ย
แต่นี่แล้วก็จะว่าว่ากัน
พู้นน่ะ
มีตะโค้งอย่างเดียวหนุน
อุ้ย
โค้งเยอะมากครับ
โค้งอย่าง
ค่อยๆไป เลื้อยไปโลดไม่ต้องยากรีบร้อนไปอย่าง
หุ่นข้างล่างผมก็มาแต่ข้างล่างผมเนี่ยผม
บอกเลยว่า
โอ้ย
ฟ้าทางโค้งครับ บอกเลยว่า
เป็นนี่แล้วหนทางกระดูกเอาคนแซงก็ได้
เยอะมากเพื่อนๆครับ
จะว่าไปอย่างเจ้าก็ได้
โห จะแซงไปทำไมเนี่ย
โอ้โค้ง นับโค้งได้เลย
โอ้รถโดยสารก็ที่นี่นะที่บอกคน
ครับ ดูทางโค้งสิครับ เยอะไหม
โค้งปิ้งงูว่าติ
โค้งปิ้งงูชื่อเพิ่น
ปวดเลยบอก
ก็คืองูเลยล่ะเนาะคืองูเลื้อยเลย
เวลาขับรถ
พู้นน่ะ
นะครับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องระวังเหมือน
แฮ่งโค้งคัก
เนาะ
กันนะครับ ไม่ใช่แค่รถยนต์
แต่ใครนะก็เห็นไอ้นี่วะ
ถ้าไปเมืองเหนือได้นี่ เป็นผู้เหนือ
เท่ากับว่าการเดินทางไปภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
เห็นน้ำ มีน้ำตกยังเห็นน้ำตกคำหอมยังไงในโค้งปิ้งงูถ้ำเสรีไทย
เนี่ยครับโค้งปิ้งงู
รถ 18ล้อก็ยังมาแล่น
เนาะ กันว่า
ครับ
มากลางวันเนาะยังดีเนาะ
เพื่อนๆชอบไหมน้อ
อู้นโค้งมาแต่พุ่นให้บ่ยาลีอู้นโค้งมาแต่พุ่นอ้อมมาหากัน
ลมเย็น เออลมเย็นอย่างนี้ต้องมา
อือ
นี่ครับ ถนนโค้งปิ้งงูนะครับเนี่ย
กลางคืนไม่ได้หรอก
โอ้ยพุ่นน่ะโค้งฮะ
เส้นไผเส้นมันเนาะ
โอ้ยครับ ดูทางโค้งครับเพื่อนๆเลย
โค้งเบิ่งติล่ะ
เอา
แฮ่งโค้งคัก
คำเตือนนะครับ เวลาเรา
เนาะคุณเอาขึ้นตั้ง
ขี่รถนะครับ แนะนำว่า
ที่จริงตัดไปตรงนั้นซะเนาะ
พกยาดมติดก็ดีนะครับ
เอ้ย
<laughs> พกยาดมติดตัวก็ดีนะครับ
น่ะ โอ้มาตามไอ้นั่นเลย
เพราะว่า
ข้างล่างผมมาแต่พุ่น
เวียนเลย โอ้โหดูครับ ดูดูดู
เออนี่ที่จริงตัดตรงนี้เนาะ
ดูครับดูครับ
มันจะไปนั่น
เพื่อนๆดู
กับโค้งลงไปก็ว่าแล้วที่เป็นเนาะ
ซิกแซกมากเหมือนงูเลื้อยไหมครับ
ปวดเลยว่านั่นยังงู
โอ้ แค่มาสกลนครก็ยังคุ้มกว่าเลย โค้งปิ้งงูนะครับ
โค้งนี้ก็คุ้มแล้วครับ
โค้งนี้คุ้มแล้วนะครับ โชเฟอร์บอก <laughs> คุณลุงผมเองแหละ คุณลุงของโนบิตะเอง
คุณมันนกอีหยังอะนกอะไรนกอะไร
ขึ้นนั่นอีกแล้ว
โอ้โห โค้งโหตอนนี้ <laughs> NV Review Channel เวียนหัวละ
แต่ว่าค่อยๆนี่ลูกกระต่ายเนาะ
<laughs> เวียนหัวนะครับโอ้โห
ตัดหญ้า
โชเฟอร์เวียนหัวแล้วครับโชเฟอร์เวียนหัวแล้วครับ
ขนาดคนขับเองยังเวียนหัวเลยเพื่อนๆ
ตัดหญ้าเป็นลูกกระต่ายงามเว้ยเอ้ยแต่เป็นเว้ย
คิดยังไงเนาะโค้งปิ้งงูเลย อ๋อกี่โค้งเนาะเพื่อนๆนับเอานะครับ ไม่บอกจำนวนหรอก
เอ้ย
ขณะนี้ผมเวียนหัวอยู่นะครับ โอ้โห ถ้ามาต้องพกยาดมติดตัวด้วยนะครับ มันทางโค้งเยอะจริงๆนะครับ โห กินน้ำมันเป็นว่าเล่นเนี่ยผมว่า <laughs> เพราะว่ามันเข้าโค้งเยอะ นะครับ โค้งไปโค้งมาวิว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 เลย ตอนนี้น่าจะยังไม่หมดนะ
แล้วสองฝากมีแต่ป่า
ตอนนี้ผมคิดว่าถนนเนี้ยยังไม่หมดนะครับ โค้งปิ้งงู
เขาก็ตัดตามทางที่ว่า
ผมว่ายังไม่หมดแน่ๆเลย นะครับ หรือหมดแล้ว
อุ้ยได้ดิ
โอ้ยกว่าจะหมดครับ
ตรงนั้นแหละงู ตรงนั้นแหละงูเลื้อยเลยเมื่อกี้
กว่าจะหมดโค้งปิ้งงูมาได้ หายเวียนหัวแล้วครับ โอเคครับ
โอ้ใหญ่ยังเข้า